สวัสดีค่ะ มาเด้อ กินเส้น กินเส้น เส้นค่ะ เส้นกินกับหน่อไม้หวานเนาะ จ้ะ
กินเส้นเป็นตาแซ่บเนาะ
กินเปรี้ยวๆ แซ่บ เข้ากันบ่
ลองดู ลองดู แคบหมู
เขาเรียกหนังแข็ง เอ้ย มันแข็ง มันมีหนังเนี่ย มันแข็ง
นี่ดีละ ได้ทั้งน้ำมันได้ทั้งอันมัน แคบหมู
หอมเนาะ เห็นไหม มันไม่หวาน มันหอม
หอม
หอมเนาะ
ไพวันนี่ปลูกเองเด้อ ไพวันก็ได้เด้อ บ่ได้ซื้อเด้อ ปลูกเอง ได้พันธุ์มาจากเมืองเลย
แม่คมเอามาให้วะ
หวานเนาะ หวานกรอบเนาะ ไข่หวาน
ตะกี้กิน
ฟังอยู่เขาบอกตัว
นี่แม่บอกแล้ว
แซ่บหลายบ่
ข้าวจะแซ่บ
แซ่บเส้นบะหมี่บ่
แซ่บทุกอย่างแล้ว มาเสร็จบ่กินข้าวแลงพี่น้อง
บ่กินบ่
กินเส้น แซ่บ กับแกล้มก็ได้ กินเดียวก็ดี
แซ่บมากเลย กับแกล้ม <laughs>
บวกลงบวกลง ผู้เดียวกิน มันนี่ไปเห็นหมู่คอมเมนต์อันนี้ล่ะ ก็เลยคืออยากกิน
อืม บ่ชิมมันนี่เบิ่ง
ซื้อ 100ได้ตั้ง ได้ทั้งน้ำมัน ได้ทั้งกาก
กากหมู
ให้ไปซื้อเพิ่นก็ประมาณ150 บาทนึง
อืม
ที่เขากิน
โอ้
น้ำมันน้ำมันก็ได้เพิ่นขวดบ่ใหญ่ ลิตรครึ่ง น้ำมัน
กินน้ำมันหมูหมูร้านนี่ปลอดภัยเด้อพี่น้อง เฮ็ดใส่ปิ้งใส่อันข้าวจี่ก็หอมเนาะ
น้ำ ไม่กินแล้วพอแล้วแล้ว
เก็บเด้อ เพื่อกินได้แล้วมันกับแกล้มได้แล้ว
เอาบ่นี่หอมหอม อ่ะให้หน่อย
เออก็แซ่บหลายก็แซ่บทุกคน
หอม
หนึ่งสองสามสามต่อ เด้อขยายอีกอยู่
ขยายเมดส่วนบ่ได้เนี่ย สิเละ
โอนน้ำเอา
หวาน ต้องซื้อน้ำมันไฟหวานนะ
อืม
หวานแล้วหอม
บ่ชิมนี่เพิ่นว่ารสผัดชาเพิ่นว่า
อืม ไม่อยาก ไปละไปละบ๊ายบาย